สวัสดีครับ ผมชื่อชยุทธ ครั้งนี้เป็นการฝึกเอ่อยี่สิบเอ็ดวันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ เป็นครั้งที่ สิบหก แล้วครับ ในการฝึกทุกๆครั้ง ก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งเกี่ยวกับการพัฒนาด้านจิตใจหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ในภายในจิตใจของเรา จะเห็นได้ได้ผ่านๆมาในครั้งแรกๆที่ที่ได้ฝึกมายังไม่เข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอาจจะเป็นความเคยชินที่เราได้ได้ปฏิบัติในทุกวันก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ฝึก หรือยังไม่ได้เข้าโครงการนี้ พอได้เข้าโครงการนี้เราได้ฝึกตามคำภาวนานั่งสมาธิตามคำภาวนาแล้วก็ฝึกไปตามแบบการบ้านที่ให้ได้ให้มาทุกๆวันจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ๋อมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด โดยเฉพาะความมั่นคงในจิตใจ การปล่อยวางหรือว่าความคิดที่อยู่ในส่วนสมองเราหรือว่าที่ส่วนที่เชื่อมต่อจักรวาลทำให้เรามีความคิดหรือหรือแนวความคิดที่ว่าคิดว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเราจริงๆ ซึ่งทุกครั้งที่ผมพูดหรือว่าคุยกับใครก็จะคิด คิดว่าเป็นเป็นการปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เป็นทำให้เรามีความอุดมสมบูรณ์ในด้านจิตใจ เมื่อต้นไม้ต้นนี้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขนาดแบบแตกกิ่งก้านสาขาหรือว่าออกดอกออกผล ช่วงนั้นแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราได้เก็บเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาลที่ได้มอบให้เรา ในการฝึกทุกครั้งก็มีเพื่อนร่วมฝึก บางครั้งก็เป็นจำนวนที่มาก บางครั้งก็น้อยก็ตามสถานการณ์หรือว่าอะไร แต่ทุกๆคนก็สามารถปฏิบัติให้ผ่านไปในโครงการนี้ได้ ก็ยังเจอคนเดิมๆอยู่ที่ที่ฝึกด้วยกันในห้องย่อยนะครับ ส่วนในห้องใหญ่นั้น อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย หรือว่าช่วงนี้มันมีภารกิจอย่างอื่น แต่ก็จะพยายามหาโอกาสเข้าไป หรือไม่ก็อาจจะต้องฝึกกับครูซันนี่ไปก่อนอีกสักครั้งสองครั้ง เหมือนทุกครั้งที่ได้บอกผ่านมา ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมฝึกทุกคนแล้วก็ครูซันนี่ครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หรือว่าส่งคลิปอะไรดีๆมาให้ในการให้กำลังใจทุกๆครั้งที่ได้ผ่านมามีการช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยเฉพาะครั้งแรกที่ได้ผ่านมาผมรู้สึกประทับใจครูมากเลยครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความอุดมสมบูรณ์ ในจิตใจจริงๆแบบที่โครงการ ยี่สิบเอ็ด วัน สู่ความสุขอุดมสมบูรณ์หรือว่า ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด Day Abundance Challenge by ดอกเตอร์ดีพักโชภา แล้วก็ดอกเตอร์กฤษที่ท่านได้นำ เอาโปรแกรมนี้มาให้เราได้ ฝึกกันฟรีๆเพื่อใช้ในการขยาย หรือส่งต่อ สิ่งดีๆให้กับ เพื่อนเพื่อนมนุษย์ว่า เพื่อนร่วมโลกเราคนอื่นๆให้ได้ฝึก พัฒนาจิตใจแล้วจะได้กุศลผลบุญในการฝึกครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ